ย้อนกลับไปที่ flowchart เนาะ เราบอกไอ้ตัวนี้คือจุดเริ่มต้นจุดสิ้นสุดถูกไหมนะครับอ่าเราเราไม่มีอะไรนะไอ้ส่วนนี้แค่บอกเฉยๆนะส่วนที่อยู่ในโปรแกรมเราทำอะไรไปบ้างแล้วส่วนใหญ่ตอนนี้เราเรียนกล่องนี้กับกล่องนี้ไอ้กล่องนี้คือรับค่ากับแสดงผลคือคำสั่ง printf scanf ถูกไหมนะครับ นะเพราะในนี้อ่ะพี่จะใส่เนาะ มันคือ printf scanf ของเรานั่นเองนะครับ เอาโทษครับเอารับค่า scanf เนาะเดี๋ยวน้องงง อ่า นะครับ scanf กับ printf เนาะก็คือเรารู้แล้วว่าไอ้ภาษา C คือใช้สองคำสั่งนี้ เนาะ printf กับ scanf ตัวนี้นะครับคราวนี้ต่อมาไอ้ประมวลผลส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกการคำนวณหรือคิดอะไรสักอย่างเนาะจะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษต่อมานะครับจะเหลืออีกกล่องหนึ่งที่ยังไม่เจอเลยก็คือไอ้ตัวนี้นะครับตัวนี้นะเป็นกล่องสำหรับ ทางเลือกนะครับแล้วก็การตัดสินใจไอ้จุดเชื่อมตัวนี้พี่ไม่ไม่ได้โฟกัสนะไม่มีอะไรนะไม่ได้ทำหน้าที่ในภาษา C นะครับนะคือตัวนี้ตัวนี้คือทางเลือกหรือการตัดสินใจนะครับทางเลือกหรือการตัดสินใจนะถ้าย้อนกลับไป flowchart เรื่องแรกของเรา นะที่เราบอกกันว่า ถ้าวันนี้เราจะกินข้าวเย็นกับเพื่อนนะนัดกันมาเราจะกินอะไรถูกป่ะนะครับแต่ละคนก็คิดมาเพียงแต่ละคนมีทางเลือกของตัวเองถูกไหมนะครับไอ้ทางเลือกแต่ละทางเลือกเนี่ยมีเงื่อนไขอยู่ว่านะครับเพราะว่า เราสามารถสร้างเงื่อนไขแล้วก็ทางเลือกให้กับตัวเองได้เหมือนกันนะครับพอมีแบบนี้เนี่ยในคอมพิวเตอร์ก็ต้องมีทางเลือกกับ เงื่อนไขให้เราสามารถเขียนลงไปได้เนาะซึ่งถ้าเป็นเรื่องของ flowchart เนี่ยก็คือใช้ไอ้กล่องนี้แต่คราวนี้พอเป็นเรื่องของภาษา C นะครับ เรื่องของภาษา C มีอะไรบ้างเนาะมีคำสั่ง เอ่อ if นะครับอันดับแรกมีคำสั่ง if นะคำสั่ง if มีคำสั่งอะไรอีกนะครับคำสั่ง if else นะครับ นะ หลักๆก็จะมี if if else นะครับแล้วก็เดี๋ยวเอา if else ตรงนี้เลยไปประยุกต์แล้วก็อีกหนึ่งก็จะเป็นคำสั่ง switch case นะครับ อ่า ครับ หลักๆก็จะมีอยู่สามตัวนี้หลักๆก็จะมีสามตัวนี้นะครับต่อไปนี้เดี๋ยวที่จะอธิบายนะครับเพิ่มเติมก็คือคำสั่งของ switch case นั่นเองเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูคำสั่ง switch case กันนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้เข้าเนื้อหาของ switch case switch case คืออะไร switch case ก็คือทางเลือกเนาะ ทางเลือกยังไงนะครับถามเยอะจังเลยเนาะ มาดูพร้อมกันเนาะ สมมุติว่าข้างบนเจออะไรมาไม่รู้แหละนะครับ ไม่รู้ อ่า นะครับ คราวนี้ต่อมา ต่อมา เราเจอจุดเปลี่ยนนะครับ หรือจุดที่เป็นทางเลือกในการตัดสินใจเนาะ เพราะว่าจะมีกล่อง กล่องนี้โผล่ขึ้นมานะครับ เห็นอยู่เนาะ ไม่เล็กไปโอเคนะครับ อ่ะนะครับ คราวนี้กล่องแรกเนาะก็คือเป็น case ที่หนึ่งนะครับ เป็น case ที่เป็นหนึ่งนะ เป็น case หนึ่งนะครับ คราวนี้เป็น case หนึ่งแล้วยังไงต่อ ถ้าเป็น case หนึ่งจริงเนี่ยนะครับ เราก็ไปทำ action อะไรสักอย่างนะครับ เราก็ไปทำ action อะไรสักอย่าง อ่า นะครับทำ action อะไรสักอย่าง อ่า อันนี้ในกรณีที่เป็นจริงนะครับอันนี้ในกรณีที่เป็นจริงเนาะ ก็ถ้าเป็นจริงก็คือทำอะไรสักอย่างเนาะ นะ เพราะฉะนั้นอันนี้พี่ขออนุญาตใส่นะครับคำสั่งหนึ่งก็คือ statement หนึ่งนะครับ นะ จะมีกี่คำสั่งก็ได้นะ จะมีกี่คำสั่งก็ได้นะครับ จะมีกี่คำสั่งก็ได้ เสร็จแล้วยังไงต่อ เสร็จแล้ว สมมุติในกรณีที่ว่าถ้าไม่ใช่ล่ะ ถ้าไม่ใช่ case หนึ่งไม่ใช่ case หนึ่งเป็นไงครับ มันก็จะมาตรวจสอบต่อนะ มันก็จะมาตรวจสอบต่อ อย่างเช่น อย่างเช่นนะครับ เมื่อกี้สมมติว่าถ้าเกิดเราบอกว่า อ่าอย่างเช่น อันนี้เราบอกว่าหิวข้าวไหมอ่า สมมตินะ สมมติ หรือไม่เอาก็เป็น อ่า อยากกินบุฟเฟ่ไหม ถ้าใช่แล้วก็ไปเลือก เอ้ย บุฟเฟ่มีอะไรบ้าง แต่ถ้าไม่ใช่ อ่า อาจจะไปกิน à la carte ใช่ไหมอ่า ถ้าเป็นอาหารจานเดียว ใช่ไหมอ่า เราค่อยไปเลือกนะครับ อ่า อะไรประมาณนี้เนาะ ยกตัวอย่างง่ายๆ คราวนี้ต่อมา case หนึ่งเสร็จแล้ว ถ้าไม่ใช่ก็จะเป็น case ที่สองนะครับ นะ คราวนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิด case ที่สองเป็นจริงนะครับ case ที่สองเป็นจริงนะครับ ถ้า case ที่สองเป็นจริงเนี่ย มันก็จะไปทำคำสั่งที่เป็นคำสั่งที่สองนั่นเอง นะไปทำคำสั่งที่เป็นคำสั่งที่สองเมื่อกี้คืออันนี้เป็นเท็จนะครับอันนี้เป็นเท็จ นะครับคราวนี้เนี่ยไอ้คำสั่งเนี่ยไอ้แต่ละเคสเนี่ยมีกี่เคสเราสามารถสร้างไปได้เรื่อยๆถูกไหมครับนะอ่ะเพราะฉะนั้นพี่จะขอเขียนละละไว้นะครับ ละจุดๆๆไว้ปั๊บ แล้วก็เอ่อสร้างจุดๆๆเพิ่มนิดนึงแล้วกันเนาะ จุดๆๆนะครับ ให้รู้ว่าเฮ้ยมันมีหลายเคสลงไปได้เรื่อยๆนะครับนะ แล้วก็ต่อไปนะครับจนถึงสมมุติอันนี้คือเคสสุดท้ายแล้วนะครับ นะ เคสสุดท้ายแล้วอ่ะพี่ยกตัวอย่างว่าเป็นเคสที่ n ละกันนะครับเป็นเคสที่ n ละกันเคสสุดท้ายแล้วนะถ้าเกิดเคสสุดท้ายเป็นจริงนะครับ ถ้าเคสสุดท้ายเป็นจริง ก็เหมือนกันนะครับก็ไปทำคำสั่งที่เป็นคำสั่ง end นะครับ นะก็คือ statement end นะครับคราวนี้พอเป็น statement end นะในกรณีที่เป็นจริงเนาะก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ นะ คราวนี้ต่อมานะครับ ทางเลือกสุดท้ายทางเลือกสุดท้ายเนาะ นะครับทางเลือกสุดท้ายสมมุติว่าถ้าไม่ใช่เคสหนึ่งถึงเคส n เนี่ยสมมุติไม่ใช่หนึ่งถึงสิบปุ๊บเคสสุดท้ายเนี่ยเราสามารถใส่ที่เป็นกรณีฉุกเฉินได้ว่าเฮ้ยถ้ามันไม่ใช่ข้างบนหรือนอกเหนือจากข้างบนเนี่ยให้เป็นเคสนี้ได้นะครับให้เป็นเคสนี้ได้ ปึ๊บอ่า เดี๋ยวขออนุญาตกดขึ้นมานิดนึงนะครับ ร้อยเก้าสิบ ร้อยเจ็ดสิบ นะครับนะก็คือถ้าไม่ใช่ข้างบนก็จะเป็น statement สุดท้ายคือ statement default นะครับนะอันนี้ในกรณีที่เป็น test อันสุดท้าย นะครับนะคราวนี้แต่ละอันเนี่ยหลังจากที่ถ้าเข้าไปทำคำสั่งใดคำสั่งหนึ่งแล้วอย่างเช่น อยากกินบุฟเฟ่นะครับสมมตินี้อยากกินอาหารจานเดี่ยวอันนี้อยากกินบุฟเฟ่ถ้าอยากกินบุฟเฟ่เนี่ยเราก็จะไม่ยุ่งกับเคสจานเดี่ยวอะไรข้างล่างมันก็จะไม่โดนทำงานต่อถูกไหมนะครับมันก็จะมาไอเนี้ยเสร็จแล้วไอนี่คิดอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเสร็จแล้วพอคิดเสร็จเนี่ยในแต่ละเคสนะครับสุดท้ายเนี่ยมันก็จะต้องมาจบรวมกันนะครับจุดจุดหนึ่งเนาะอ่าเพราะฉะนั้นนี้เดี๋ยวเราอ่าพี่จะสร้างจุดเชื่อมให้ดู นะครับ นะครับคราวนี้จุดเชื่อมทำอะไรนะก็คือจากเมื่อกี้ที่พี่บอกว่าเฮ้ยคำสั่งที่หนึ่งอ่ะถ้าทำเสร็จแล้วไปไหนครับ เสร็จแล้วมันก็มาคำสั่ง สุดท้ายนั่นเองก็คือสมมติเมื่อกี้ทำ case หนึ่งทำเสร็จแล้วปุ๊บไปไหนครับเสร็จแล้วก็คือออกจากคำสั่งนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะลงไปที่จุดสุดท้ายตรงนั้นนะครับ case อื่นๆเหมือนกันไหมเหมือนกันนะครับ case อื่นๆก็เหมือนกันนะ ก็มีหน้าตาแบบนี้ออกมาเหมือนกัน นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับอ่ะเพียงจาก flowchart ตรงนี้พอมองภาพออกไหมครับว่ายังไง นะถ้าเป็น case นี้ทำแบบนี้ถ้า case นี้ทำแบบนี้ถ้า case นี้ทำแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าไม่ใช่ case ข้างบนก็คือทำแบบข้างล่างเนาะอันนี้เป็นอ่าเขาเรียก flowchart ของ switch case นะครับนะ flowchart ของ switch case โอเคเนาะนะครับอันนี้เป็น flowchart ของ switch case นะครับหน้าตาแบบนี้ เล็กๆนิดนึงเนาะ นะครับอ่ะคราวนี้ต่อมาไอเนี้ยมันคือ flowchart รูปแบบของเราเนาะ มีทางเลือกเราเขียนทางเลือกได้ในทางเลือกนี้มีคำสั่งอะไรเราสามารถทำได้นะครับนะเพียงคราวนี้มาดูภาษา C กันนะครับมาเข้ากับคำสั่งภาษา C กัน คำสั่งภาษา C หน้าตาเป็นยังไงนะครับหน้าตาก็เริ่มที่ switch ครับ อ่า เริ่มต้นที่ switch นะครับเห็นเห็นไหมเนี่ย ปึ๊บ จะเล็กไปนิดนึงเนาะเริ่มต้นที่ switch นะครับแล้วก็จะมีวงเล็บอยู่นะในวงเล็บคืออะไรนะครับในวงเล็บตรงนี้ พี่ขอใส่ underscore ไปแทนละกันเนาะ อ่า ที่อยู่ในวงเล็บนะครับไอ้ที่อยู่ในวงเล็บตัวนี้นะครับวงเล็บตัวนี้ นะ ไอ้วงเล็บตัวนี้คือตัวแปรที่ต้องการทำการตรวจสอบนะครับ ตัวแปร ที่ใช้ในการ ตรวจสอบเนาะ อ่าน้องอาจจะงงอยู่เอ๊ะตัวแปรอะไรที่ใช้ในการตรวจสอบยังไงนะครับ อืมนะครับอ่ะรู้ก่อนว่าตัวนี้คือตัวแปรแล้วกันนะครับ มันคือตัวแปร แล้วยังไงต่อ switch case นะครับ ต่อมาข้างในจะเป็น case นะครับ ข้างในจะเป็น case นะครับ ข้างในจะเป็น case ใน case ทำอะไรบ้าง อ่า ก็มี statement นะครับ ยังไงนะครับ ถ้ามอง flowchart กลับไป ไอ้นี่คือ case หนึ่งถูกไหม สมมติว่าถ้านี่คือ case หนึ่งไอ้นี่ก็คือ statement หนึ่งนะครับนะ เพราะฉะนั้นพี่ขออนุญาตเพิ่มถัดไปเป็นตัวอย่างเลยนะครับ ก็คือเป็น case ที่เป็น case หนึ่งเนาะ case หนึ่งนะครับ statement นี้ก็จะเป็น statement หนึ่งเหมือนกันอ่าอ่าพอมองภาพออกไหมนะครับ พอมองภาพออกปะเนาะต่อมานะครับ case สองนะครับ case สองก็จะเป็น statement สองนะครับนะสุดท้ายไปถึง case อะไรครับ case n ก็จะเป็น statement n เนาะนะก็จะได้หน้าตาแบบนี้มาถูกไหมครับ ไล่มาแต่ละ case ไล่ไปเรื่อยจนถึง n นะครับ สุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ใช่ case n ด้านบนทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่ case n ด้านบนทั้งหมดนะครับ เมื่อกี้พี่ใส่จุดๆๆเพิ่มมากันเนาะจุดๆอืมเนาะคราวนี้ต่อมาในสุดท้ายนะครับ ถ้าไม่ใช่ข้างบนทั้งหมดจะเป็น statement default เนาะนะครับนะก็คือมันจะมีคำสั่งอันสุดท้ายก็คือคำสั่ง default นั่นเองนะครับ ถ้าเป็น default ก็คือทำ statement default นั่นเองนะครับอืมนะครับ อันนี้พี่จะไม่เขียนใส่ semicolon นะ ก็คือให้รู้ว่ามันมีหลายคำสั่งได้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่จะไม่ได้ใส่นะ คราวนี้ต่อมานะครับ อันนี้คือให้รู้ว่ามีแหละนะ นะครับ ต่อมา คราวนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าจาก flowchart ของเราเนี่ยจะเห็นว่าพอทำ case หนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยทำคำสั่งหนึ่งเสร็จแล้วเป็นไงครับออกถูกปะจะไม่ยุ่งกับ case อื่น คราวนี้ถ้าเราเขียนคำสั่ง switch case แค่นี้นะครับ มันจะไปยุ่งกับอันอื่นได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละ case นะครับ ทุกครั้งที่จบหนึ่ง case หรือจบหนึ่งคำสั่งและหนึ่ง statement จะมีคำสั่งเบรกมาคั่นนะครับ จะมีเบรกมาคั่นเสมอนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีเบรกอยู่ตรงนี้ทุกอันนะครับ จนถึง case ที่เป็น case end นั่นเองนะครับนะถ้ามองง่ายๆใน flowchart เนี่ยก็คือ หลังจากที่ทำคำสั่งเสร็จแล้วนะครับ เราก็มีคำสั่งเบรกตามท้ายมาอีกทีหนึ่งนั่นเอง พี่ขออนุญาตลบนิดนึงนะครับคำสั่งเบรกก็คือเป็นคำสั่งที่ทำให้ออกจากคำสั่ง switch case ใน case นั้นๆได้นั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นในแต่ละ case ก็จะมีคำสั่งเบรกอยู่อ่ะเพราะฉะนั้นจากตอนนี้จาก flowchart ส่วนนี้นะครับกับ switch case ส่วนนี้นะครับ มีใครสงสัยตรงไหนไหมครับ ถ้าเข้าใจพิมพ์หนึ่งหน่อย ถ้างงพิมพ์ศูนย์หน่อยครับอ่ะน่าจะจดอยู่นะครับ เข้าใจไหมเอ่ย ถ้าเข้าใจพิมพ์หนึ่งหน่อย ถ้างงพิมพ์ศูนย์หน่อยครับใครใครไม่กล้าไม่กล้าพิมพ์แชทอันนี้พิมพ์ direct มาก็ได้นะครับนะจะพี่จะได้รู้ว่าเอ้ยเราเข้าใจแล้วนะครับอ่ะอันนี้อาจจะต้องจดนิดนึงนะครับอ่ะรอเพื่อนจดหน่อยนะครับนะคราวนี้อธิบายเพิ่มเติมต่อนะครับ คราวนี้เนื่องจาก case ของเราเนี่ยเราจะเห็นว่า case เนี่ยตัวนี้เป็นตัวเลขนะครับ case ในที่นี้เป็นตัวเลขแบบนี้เลยนะ มี case หนึ่ง case สอง case สามนะครับไอตัวเลขพวกนี้นะครับมันคือจำนวนเต็มนะครับไอตัวเลขพวกนี้คือจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นไอตัวแปรที่เราต้องการใช้ในการตรวจสอบนะครับไอตัวแปรที่เราต้องการใช้ในการตรวจสอบเนี่ยนะไอตัวแปรตัวเนี้ยนะครับก็จะต้องเป็นชนิดจำนวนเต็มเหมือนกันเนาะจริงๆไอตัวแปรที่ใช้ในการตรวจสอบนะครับ จะเป็นไปได้อยู่สองอันคือ int นะครับนะ int กับ char นะครับ เป็น int กับ char นะ แต่ว่าตอนนี้ char ยังไม่ได้เรียนเพราะฉะนั้นพี่จะโฟกัสแค่ integer ตัวเดียวนะครับ char ก็อย่างเช่น ถ้าเป็นตัวอักษร A ตัวอักษร B ตัวอักษร C นะครับนะอันนี้เป็น case หนึ่ง case สอง case สามนะครับ ก็จะเป็น integer นะ เดี๋ยวลองดูตัวอย่างกันนะครับ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ก่อน โอเคเนาะ อ่ะ เพนพี่ขออนุญาตพิมพ์ตัวอย่างเพิ่มให้เลยละกันนะครับ ขออนุญาตเอ่อเสียเวลาแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะใครใครที่ จดอยู่จดไปก่อนนะครับ ใครที่จดอยู่จดไปก่อนเนาะ อ่ะนะครับ จดก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่แป๊บนึง ตอนนี้มีใครมีคำถามถามมาได้เลยนะครับนะ จดเสร็จแล้วมีใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ พี่กำลังเขียนตัวอย่างให้อยู่แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับ โอเคจบแล้วเนาะ คราวนี้เดี๋ยวมาดูตัวอย่าง switch case พร้อมกัน อันนี้อันนี้เห็นเห็นเห็นไหม เห็นหน้าจออยู่เนาะ นะครับ จะเปิดเทียบไว้นิดนึงแล้วกันเนาะ อืมโอเคนะครับ ก็คืออันนี้ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเห็นชัดเจนไหมนะ นะครับ อ่ะ คราวนี้พอพูดถึงตัวอย่างนะครับพอพูดถึงตัวอย่าง อย่างกรณีนี้นะครับก็คือเราจะเห็นว่าพี่มีการสร้างตัวแปรหนึ่งขึ้นมานะครับชื่อตัวแปร number เนาะชื่อตัวแปร number มีค่าเท่ากับหนึ่งอยู่คราวนี้คำสั่ง switch เนี่ยก็คือเป็นการ ตรวจสอบเนาะก็คือใช้ในการเอาตัวแปรที่เราต้องการตรวจสอบมาใส่ที่นี่อย่างนี้ number พี่ก็ต้องการตรวจสอบตัวแปร number ว่าถ้า number ตอนเนี้ย case หนึ่งก็คือมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ case สองก็คือมีค่าเท่ากับสองนะครับ case สามก็คือมีค่าเท่ากับสาม case สี่ก็คือมีค่าเท่ากับสี่นะแต่ถ้าไม่ใช่ case หนึ่ง สอง สาม สี่คือไม่ใช่หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วนะครับก็จะลงมาเป็น default นั่นเองเนาะคราวนี้คราวนี้สมมติว่าจากโจทย์ตรงนี้ที่พี่ให้มาเนี่ยก็คือพี่บอกเฮ้ย number มันมีค่าเท่ากับหนึ่งถูกไหมครับนะเมื่อตรวจสอบตัวแปร number ตอนนี้ number มีค่าเป็นหนึ่ง หนึ่งเข้ากับ case ไหนครับก็คือ case หนึ่งถูกไหม คราวนี้พอเป็น case หนึ่งต้องปริ้นอะไรออกมา print one ออกมานั่นเองนะครับเพียงจากโค้ดนี้ถ้าแสดงผลออกทางหน้าจอเป็นไงครับ อ๋อมันไม่ชัดไม่ชัดมากเลยใช่ไหม อันนี้เห็นยัง เห็นเห็นไหมนะ เห็นเห็นขึ้นไหมนะครับ เห็นเห็นขึ้นเนาะโทษทีครับอันนี้ก็อันนี้อาจจะไม่ครบนิดนึงเนาะก็เป็น case หนึ่งก่อนถ้าตอนนี้ number เป็นหนึ่งนะมันก็จะเข้า case หนึ่งปริ้นอะไรออกมาครับ print one ออกมาเนาะ อ๋อขออีกรอบนึงอ่ะโอเคเอาใหม่นะครับ พี่ขออนุญาตแคปรูปดีกว่านะน่าจะเห็นชัดกว่า ปะ น่าจะชัดกว่า ใส่ในโปรแกรมนะครับแป๊บนึงนะ อันนี้เป็นเรื่องของแสงของจอด้วยนะครับมัน มันสว่างไปนะมันลดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะ ไม่รู้ดีขึ้นไหมนะ ดูมืดๆขึ้นนิดนึง นะครับ ปะ ไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยเนาะ ชัดขึ้นไหมชัดขึ้นไหม อันนี้สว่างไปปะ อืม ได้ได้ไหมครับได้ไหม อ่ะโอเคงั้นลองดูต่อกันเนาะ เห็นเปล่าเนาะ แบบเมื่อกี้นะจะโอเคก่อน อ่ะนะครับคราวนี้ต่อมา เนาะก็คือว่ายังไงครับ อีกรอบหนึ่งเนาะก็คือพี่มีการสร้างตัวแปร number ขึ้นมานะครับตัว number ขึ้นมาซึ่ง number ตอนนี้เก็บค่าหนึ่ง นะครับพี่มีการสร้างตัวแปร number ขึ้นมาซึ่ง number ตัวนี้มีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับต่อมาพี่ใช้คำสั่ง switch switch ตัวนี้คือคำสั่งที่ใช้ในการตรวจสอบเนาะว่าไอ้ number ตัวเนี้ย ตรงกับ case ไหน ซึ่งไอ้ case ไหนที่นี้ก็คือ number เนี่ย เนื่องจากเป็น integer เราก็จะเป็นเลขจำนวนเต็มคือมีค่าเท่าไหร่ลบเท่าไหร่ถึงบวกเท่าไหร่นี่นะครับนะก็คืออย่างนี้ในกรณี number สมมุติว่าถ้าเราต้องการตรวจสอบว่าไอ้ไอ้ตัว number ตัวนี้มี case เนี่ยเป็นค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ ก็คือ case ที่มีค่าเท่ากับหนึ่งเนี่ยนะครับคำสั่งที่จะให้ทำก็คือ print one ออกมา ถ้าเป็น case ที่เป็น สอง ก็จะ print two case ที่เป็น สาม ก็คือจะ print three นะครับนะ case ที่เป็น สี่ ก็คือจะ print four นะครับ จะ print four ออกมานะ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าไม่ใช่ก็คือ default อื่นๆทั้งหมดเนี่ยก็จะปริ้นอะไรครับ อ่า อันนี้คำพี่เพียงคำว่า incorrect number ขึ้นมานะครับนะ โอเค เพียงถ้าเกิดว่าตอนนี้ลองรันโปรแกรมเนี่ยจะเห็นว่าเนื่องจากว่า number มีค่าเป็นหนึ่งเนาะ มันจะเข้ากับ case หนึ่ง เพียงที่ปริ้นออกมา มันจะปริ้นคำว่า one ออกมาทางหน้าจอนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองมาดูพร้อมกัน